อ่ะคลุกเคล้า
ดูน่าอร่อยอ่ะ ใช่ไหม
อืม พอแล้วลูก เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเละ
เอาใส่ตรงไหนอ่ะ
เอามา
แม่แป๊บนึงเดี๋ยวหนูขอ
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวหนู
เดี๋ยวหนู ถ้ามันไม่ออกเดี๋ยวหนูทำนะ
เบิ้งเด้อแม่ขาส้มตำสิควัดออกแล้วอ่ะเอาควัดออกลูก ควัดออก โอ้ น่ากินอยู่นะ
น่ากิน
น่ากินใช่ไหมลูก ภาษาใต้เขาพูดว่าไง น่ากินอ่ะ
น่ากิน
น่ากิน โอ้ อ่ะกินกินให้ดูสิ
ตำบักหุง แม่ตำบักหุงก็แปลว่า ก็แปลว่า อาหารในส้มตำในภาษาใต้เหรอ
ไม่รู้สิ เขาก็เรียก
เอ้ยไม่ใช่อีสาน
อืม ไปเอาช้อนส้อมมากินดิไป
เดี๋ยวชิมให้ดูนะเด้อ อืม อร่อย